การพัฒนา Light Rail ที่นี่นะครับต่างจากที่กรุงเทพเรานะครับที่นี่เขามีสถานีรถไฟใต้ดินธรรมดาเสร็จแล้วเชื่อมระหว่างอาคารต่างๆเนี่ยครับเป็น Light Rail เพื่อสำหรับชุมชนนอกเหนือจากว่าเขามีรถประจำทางในพื้นที่แล้วนะครับ แต่ของเราไม่มีครับเช่นสถานีรถไฟที่วิ่งไปที่ สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยครับลงสถานี ทับช้างไม่รู้ไปไหนต่ออย่างที่เป็นต้นนะของเราขาดการวางแผนของเขาวางแผนอย่างดี คนขึ้นกันเยอะมากเลยครับจะได้ขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะมีอยู่แค่ลำเดียว มีส่วนที่วนซ้ายกับวนขวานะครับอันนี้วนทางกลุ่มทางซ้ายมือ สังเกตดูอย่างนึงนะครับว่า Light Rail นี้นี่ ถ้าเป็นช่วง rush hour เนี่ยครับสงสัยว่า จะมี ไม่พอนั่งนะครับหรือว่าตอน rush hour อาจจะมีรถต่อมากกว่าหนึ่งคันก็ได้นะครับนี่เฉพาะกลางวัน เนี่ยก็มีที่จอดรถอยู่ทางซ้ายมือด้วยและมีอาคารต่างๆมากมาย จากสถานีก็ยังมีตลาด นะมีรถประจำทางสะดวกครับนี่ซ้ายมือนี่เป็นตลาดครับ ย่านชุมชน นี่ที่จอดรถครับ นี่คือระบบ Light Rail ของเขานะครับเราคงจะสร้างไปแถวยานนาวานะสร้างไปแถวถนนตก นะหรือว่าแถวสวนมะลิหรือแถวอื่นๆก็ยังได้นะครับนี่เลี้ยวเป็น วงกลมนะครับนะ นี่เลี้ยวไปเลี้ยวมาแบบนี้เนี่ยนะครับ Light Rail ของเขา ว่าที่นี่มี สนาม ไดกอล์ฟใหญ่ๆด้วยครับโอ้แม่เจ้าสวยดี รถโมโนเรลนี่ไม่มีคนขับนะครับ ทั้งคันนี่ไม่มีคนขับครับ อ่าครับนี่เลี้ยวอีกแล้วครับ ทางด้านโน้นก็ต้องเดินไกลหรือว่าต้องนั่งรถขับรถต่อไปหน่อยนะครับ อันที่อยู่ใกล้ๆคอนโดเพชรนี้น่าจะแพงกว่าครับ เพราะเป็นเมืองใหม่แล้วก็อยู่ใกล้สถานีรถไฟนี่ครับสถานีรถไฟอันต่อมาถึงนะครับนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ สถานีนะครับเพื่อความสะดวกในการเดินทางก็สามารถที่จะ กลับไปทางซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการอ้อม ถ้าเรานั่งรถไฟฟ้ามาจากในเมืองนะครับ ไม่ต้องซื้อตั๋วเพิ่ม ใช้ได้เลยครับต่อเลยครับ นี่คือตัวสถานีรถไฟฟ้า Light Rail นะครับคือโคฟ สวยดีนะครับ นี่รถไฟฟ้ามาอยู่ลำเดียว แต่จริงๆแล้วคงจะต่อได้นะครับในยามที่ เร่งด่วนครับชั่วโมงนี้คือสถานีที่เมื่อกี้ผมขึ้นนะครับ แล้วก็มานี่นะครับ มานี่ Oasis แล้วก็อ้อมมานี่นะครับ อันนี้ชื่อโคฟเป็นสถานีสุดท้ายก่อนที่จะไปรวมกับสถานีใหญ่นะครับ ส่วน บริเวณนี้คือสนามบินนะครับ ก็ไม่ห่างไกลสนามบินเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจะมาจากตรงนี้นะครับก็ต้องขึ้นมานี่ก่อนมาต่อนี่แล้วก็มาต่อนี่ต่ออันใดหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็มาเจอกันตรงนี้เพื่อที่จะเข้าที่สนามบินนะซื้อตั๋วจากในเมืองก็ ต้องลงสถานีก็มาต่อตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ เข้าบ้านใครบ้านมันครับ สองลำมาเจอกันพอดีครับ ลำหนึ่งไปลำหนึ่งมา หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ นี่พัดลมยักษ์ จะได้ไม่ เหนียวเหนอะหนะจนเกินไปนะครับพัดช้าๆรถไม่กี่นาทีก็มาคันนึงครับโอ้สะดวกครับ สบาย ลงสถานีใหญ่ก่อนที่จะ ลงจาก รถไฟความเร็วสูงที่สถานีรถไฟใหญ่นะครับก่อนที่จะ ขึ้น Light Rail เนี่ยครับก็จะมีศูนย์การค้า นะเราจะได้จับจ่ายใช้สอยก่อนกลับบ้านนั่นเองครับ เป็นศูนย์การค้าใหญ่ มันดีตรงที่ว่า เราสามารถจะ ทำบ้านจัดสรรทำคอนโดได้เยอะแยะไปหมดเลยครับตามเส้นทางรถไฟฟ้าที่เราวางแผนไว้ เช่นสมมุตินะครับเราบอกว่าเราอยากจะสร้างแถวคลองสามคลองสี่ของรังสิต คือตอนที่ก่อนที่ยังมีบ้านจัดสรรอะไรพวกนี้เนี่ยครับเราก็สร้างไปเลย Light Rail แบบนี้เนี่ยครับแล้วก็แต่ละแปลงแต่ละแปลงแล้วก็เวนคืนมาเลยนะครับแล้วจัดสรรเป็นแปลงๆอ้าวรายนี้ไปทำคอนโดรายนี้ไปทำบ้านเดี่ยวรายนี้ทำทาวน์เฮาส์ทำตลาดทำอะไรสารพัดเนี่ยครับก็จะสร้างชุมชนใหม่ขึ้นมาได้ไม่ใช่ปล่อยให้นักพัฒนาที่ดินไปซื้อที่เองนะครับซื้อขาดขาดวิ่นวิ่นบ้างนะครับทะเลาะกันบ้างเสร็จแล้วก็มาสร้างบ้านจัดสรรอย่างนี้อาจจะไม่ใช่แนวทางที่ได้มีการวางแผนไว้นะครับเราควรคิดใหม่ อย่างที่สิงคโปร์ก็ทำซึ่งอันนี้ก็ทำมาสามสิบปีได้แล้วนะครับผมเคยมาดูก่อนหน้านี้เหมือนกัน